ก็บันทึกคลิปนี้ไว้ เผื่อคราวหน้าใครจะเทรดข่าวนะ H4 เนี่ย มัน 100%แล้ว confirm มันจะไป 110%ไม่ได้อย่างที่บอก แต่ว่าก่อนจะปิดแท่งต้องรออีก 120 นาที ทีนี้ถ้ามันเบรกได้ก็ดีใจด้วยขา buy แต่ผมว่ามันย่อลงนะ เพราะว่า ข่าวมาทีไรมันชอบเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยว ก่อนข่าวมันจะกดอย่างนี้รอ ปั๊บ ถ้ามันขึ้นก็บรรลัยนะ แต่ถ้าลงก็รวย test เฉยๆ เพราะว่าตั้งขายหมูเอาไว้แล้ว แล้วก็ virtual TP เอ็กเน็ตไม่ได้มันจะ requote ต้องไปค่ายที่มันไม่ requote ข่าว โอเค10 วิ ลงไหม ถ้าลงก็หมูแดก แดงมาแล้ว กด Gold Meter ดูก่อน มิเตอร์ว่ายังไง เอาออกลงจริงด้วย เห็นไหมเรียบร้อย แล้วก็ปิด close all profit แป๊บค้างเลยสัตว์ ค้างเลยเฮีย ก็กำไร ก็เล่นอย่างนี้ก็ได้ ค้างเลยไม่รอด ให้กูปิดใช่ไหมได้ปิดอย่างนี้ก็ได้สัตว์ปิดแล้วนะ โอเค ขายหมู <laughs> สะบัดลงจริงแล้ว ขายหมดอีกเฮ้ย โอเคครับ จบการ เทรดข่าว คือ ถ้าด้วยเหตุผลนะครับ คือ มันจะ confirm 110%ไม่ได้ แล้วมันก็ชนกับปลายไส้ของ H4 ชนกับ trend line พูดง่ายๆ ถ้าตามเทคนิคมันก็ต้องลงแหละ นี่ 700 จุดนี่เยอะนะเนี่ย โอเค ก็อัดคลิปไว้ให้ดูแล้วกันครับ สวัสดีครับ